ทีนี้นะพี่น้องนะครับ พวกนี้พวกมุตะอาลิมีนพวกเนี้ย เขาเรียกว่าอวดรู้ทั้งหลายเนี่ยนะให้ระวังการบังอาจนำฟัตวามาใช้ผิดหลักผิดกาลเทศะ ทำไมเราถึงเรื่องพวกนี้ว่าเป็นพวกมุตะอาลิมีนไอ้พวกเสือกรู้ เนื่องจากว่าอันมุตะอาลิมีนะฆอยรมุตะคอสซิซีน พวกนี้ไม่ใช่เฉพาะทางไม่ใช่ผู้รู้เฉพาะทาง แม้อาจจะเรียนมาก็ตามเรียนอะไรมาก็ไม่รู้ นะมันเรียนอะไรมาก็ไม่รู้ ฉะนั้นผู้ที่เขาเรียนมาด้านเฉพาะเรื่องอิจติฮาดกุลเลชะรีอะห์จบมากันเยอะแยะนั่นแหละท่านเป็นผู้รู้แล้วท่านเป็นสิงห์แล้วอย่าทำตัวเป็นอะไรไฮยีน่าเลย อย่าทำตัวเป็นหมาในนะ ทำตัวให้มันเป็นสิงห์สินะ เพราะไปกลัวไอ้ตะกะของไอ้เนาะไอ้ลูกหม้ออิควานไอ้พวกฮิสบีนะ ก็เลยกลัวกันไปหมดข้าไม่ใช่ผู้รู้เองไม่ใช่ผู้รู้ไป ยังไม่ศึกษาว่าคำว่ามุสตะฮิดนั้นแปลว่าอะไรไม่เข้าใจแล้วก็ไปอะไรไปตักลีดตามคำไอ้เป่าประกาศของไอ้พวกนี้เพื่อที่อะไรนะพี่น้องเพื่อที่จะล้มบรรดาผู้รู้เมืองไทย ล้มบรรดาผู้ที่เขาไปร่ำเรียนมา ที่เต็มบ้านตอนเมืองเต็มเมืองตอนเนี้ยบางคนก็ไม่มีโอกาสเข้ามาทำงานให้กับศาสนาอิสลามไม่กล้าที่จะมาด้วยซ้ำเพราะไอ้วันนี้พวกนี้ ไอ้ป่วนข่าวมากเกินไปว่าไอ้ผู้รู้เมืองไทยเนี่ยไปเหยียบย่ำผู้รู้อุลามะพวกนี้ก็เลยกลัวเลยบางคนก็กลัวนะ ทีนี้พี่น้องอิหม่ามมาลิกเนี่ยให้ระวังมากเกี่ยวกับเรื่องการนำฟัตวามาใช้ อันนี้พูดถึงเราจะพูดถึงสลัฟก่อนนะว่าสลัฟเนี่ยเขาเตือนเรื่องฟัตวาเอาไว้อย่างไง คำถามตอบที่อะไรเราเอามาใช้กันทุกวันเนี่ยฟังให้ดีนะ อิหม่ามมาลิกพูดถึงว่ามันเป็นเรื่องถามตอบแบบง่ายๆจริงๆนะ จำไว้นะฟัตวามันเป็นเรื่องถามตอบง่ายๆจริง ซึ่งไอ้พวกมุกัลลิดเนี่ย ชอบไปตักลีดมา ไปเอามาจาก Google มั่งไปเอามาจากในโลกโซเชียลมั่งโซเชียลมีเดียมั่งอะไรต่างๆทีนี้พอเอามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเอามาแพร่เอามาเผยจริงอยู่มันเป็นคำถามแบบง่ายๆจริงแต่อัตราเสี่ยงต่อไฟนรกของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันมากกว่าวิชาอิจติฮาดมากกว่าวิชาที่เราจะต้องไปค้นแล้วเอามาตอบให้กับคนอีก ที่ผู้รู้ทั้งหลายต้องมาสอนคนเนี่ยเอาสอนเป็นหนังสือเป็นเล่มสอนอะกีดะตะฮาวียะอะกีดะวาซิตียะ ฟัตวาเสี่ยงยิ่งกว่าตำราพวกนี้อีก แต่ไอ้พวกมุกัลลิดนะมุกัลลิดยูฮาละไอ้มุกัลลิด double เขาทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เข้าใจว่าฟัตวานั้นมันเสี่ยงแค่ไหนเอามาฟังดู อิหม่ามมาลิกว่าอิหม่ามมาลิกบอกว่ามันอาญาบะฟีมัสอะละติน ใครก็ตาม ที่นำฟัตวามาแผ่ในสังคม ตอบให้กับสังคมในเรื่องหนึ่งเรื่องใด ฟีมัสอาตินใครตอบเรื่องฟัตวาให้กับชาวบ้านเรื่องหนึ่งเรื่องใด ฟายัมบะกีกับลัลจาวาบ สมควรที่คนจะตอบฟัตวาเนี่ย การไปเอาฟัตวาคนอื่นมาแล้วมาตอบเนี่ย อายะริดอนัฟซะฮูอะลัลญันนะวันนาร์ ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนรกในสวรรค์ก่อน เข้าใจไหมท่านพี่น้อง ต้องเอาสวรรค์นรกมาอยู่ต่อหน้าท่านก่อนที่ท่านจะตอบฟัตวาหมายความว่า อัสตักฟิรุลลอฮ์ถ้าท่านตอบผิดเนี่ย นรกเล่นท่านแน่นอน ถ้าท่านเอามาเผยแพร่กับคนแล้วคนเอาไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ย นรกเล่นท่านแน่นอนนะ อิหม่ามมาลิกว่าอายะริดอนัฟซะฮูอะลัลญันนะวันนาร์จะต้องเอาตัวเองเข้าไปปรับอยู่ในนรกและอยู่ในสวรรค์ก่อน เอานรกสวรรค์มาอยู่ต่อหน้าก่อนนะวะไกฟะคูลาโซซูซุมมายูจิบว่าท่านนั้นจะอยู่นะเลือกเอาสิ่งที่ท่านกำลังฟัตวาให้กับชาวบ้าน เอามาตอบให้กับชาวบ้านแปลฟัตวาของอุลามะต่างประเทศมาตอบให้กับชาวบ้านเนี่ย เลือกเอาว่าท้ายสุดจุดจบคลาสของท่านน่ะ คลาสนี่ภาษาเราแปลว่า เสร็จแล้วนะ จุดเสร็จจุดจบของท่านเนี่ยซุมมายูยิบ เมื่อเอาสวรรค์เอานรกมาไว้ต่อหน้าท่านแล้วท่านได้เลือกเอาว่าถ้าท่านตอบผิดนะท่านจะได้ไฟยานนำของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลือกเอาเองแล้วกันอิหม่ามมาลิกบอกว่าให้ไปดูในหนังสืออาดาบุลฟัตวาของอิหม่ามนะวะวีอิหม่ามนะวะวีพูดเรื่องนี้เอาไว้เอาคำพูดของอิหม่ามมาลิกบินอานัสบินมาลิกนะครับ เอามาไว้ในหนังสืออาดามารยาทของการฟัตวา ท่านอิหม่ามวะฮับบินมัมบะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอิหม่ามวะฮับได้กล่าวเอาไว้ว่า อัลอัจละตุฟิลฟัตวานาอุนมินัลญะฮลี การเอาฟัตวามาตอบให้กับชาวบ้าน การไปเอาฟัตวาเนี่ยของอาเลมอุลามะคนนั้นคนนี้เนี่ย มาตอบให้กับชาวบ้านเอามาสอนชาวบ้านเชคบินบาสบอกอย่างนั้นนะ เชคบินบาสบอกว่าถ้าดูอาใดถ้ากูนูซุโบะเนี่ย ให้เราอยู่ในแถวอย่าทิ้งนอกแถวต้องกูนูซุโบะตามอิหม่าม เดี๋ยวเชคบินบาสจะตอบว่าที่แกหมายถึงเนี่ยคืออะไร เขากำลังพูดว่าให้เราละหมาดญะมาอะห์ไม่ได้บอกว่าให้เราไปกูนูซุโบะ แต่มันเป็นละหมาดญะมาอะห์เราจะออกแยกตัวออกจากละหมาดญะมาอะห์ไม่ได้ แต่ไอ้พวกมุกัลลิดทั้งหลาย ไอ้พวกนักก๊อปปี้ทั้งหลายไอ้พวกที่ไม่ได้เรียนระดับอะไรระดับอิจติฮาดระดับและเรียนตะลักกีกับผู้รู้ทั้งหลายเนี่ย แล้วก็มาเสือกเป็นมุตะอาลิมนะฆอยรตะคัสซุสเป็นพวกที่อวดเสือกรู้เนี่ยแล้วก็เลยมาบอกว่าอันนั้นไงเชคบินบาสบอกว่าเขาให้ละหมาดกูนูตซุโบฮ์ตามอิหม่าม มันยังแยกไม่ออกยังไม่เป็นและเดี๋ยวเราจะมารู้ว่าเชคบินบาสบอกว่าใครเอาฟัตวาของฉันเนี่ยไปใช้โดยเฉพาะพวกมุกัลลิดเนี่ยว่ามันเสียหายมันหายนะต่อสังคมยังไง มันเข้าใจกับฟัตวายังไงฉะนั้นอิหม่ามวะฮ์บินมัมวะจึงบอกอัลอัจลาฟิลฟัตวาการรีบเร่ง เห็นอะไรปุ๊บ เดี๋ยวคนฟัตวาเชคบินบาสเดี๋ยวอัลอุซัยมีนเดี๋ยวอัลฟาวซานนะ ไปเอาฟัตวามาแบบเร็วๆรีบๆด่วนๆเนี่ยอิหม่ามวะฮ์บินบัมบะได้กล่าวว่าเนาอุนมินัลญะฮลีเป็นประเภทหนึ่งของความเขลาความโฉด การที่เราไปรีบคว้าเอาฟัตวามาตอบคนนั้นคนนี้น่ะ วัลคารกีและเป็นการกัซซาบเป็นการโกหก นะ และอะไรท่านพี่น้องการที่เรา เอามาตอบเช่นนี้อัลฟะกีวัลมุตะฟักกีเราไม่สามารถที่จะแบ่งแยกออกได้ว่าอันไหนคือเป็นนักฟิกและอันไหนคือไม่ใช่นักฟิก ฉะนั้นเบื้องต้นท่านพี่น้องหากวิเคราะห์กันให้ดีแล้วจะพบว่า นะ ที่เขาหมายถึงนั้นไม่ใช่มุฟตีนะครับที่หมายถึงว่าตัวของบินบาสชัวของอะไรของอุซัยมีนตัวของบินบาสอุซัยมีนจะมาอยู่ประเทศไทยได้ไงตอนที่ท่านเอามุฟฟัตวาของท่านมาตอบ ท่านไปเอามุฟฟัตวาของเขามา เขาน่ะก็มีการคาดโทษเอาไว้ อิหม่ามมาเล็กบรรดาสลัฟคาดโทษสำหรับมุฟตีเอาไว้ไม่ต้องกลัว ถ้าเขาผิดนะเขาก็ได้สองเขาผิดเขาได้หนึ่งถ้าเขาถูกเขาก็ได้สองไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ มันต้องเป็นแบบนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ เป้าหมายเนี่ยไม่ใช่หมายถึงมุฟตีนะที่เขาหมายถึงที่มาลิกหมายถึงคนที่เอาฟัตวามาแผ่ให้กับชาวบ้านเอามาเผยให้กับชาวบ้านนะ ซึ่งอะไรที่พี่น้อง ซึ่ง ตัวของมุฟตีเองไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้รู้ราวอะไรแต่พวกนี้แปลของเขามา ฉะนั้นพี่น้องเรื่องหลักคือคนนำฟัตวามาใช้ มาสร้างหายนะให้กับสังคมทุกวันนี้คนที่เป็นประเภทเขาเรียกว่าประเภทมุตะอาลิมีน ประเภทเสือกนะประเภทเสือกคือประเภทอวดรู้อวดเสือกกระเสือกกระสน คนที่เป็นมุสตัฟตีนั่นน่ะท่านพี่น้อง อย่าลืมนะหรือเขาเรียกไม่อะไรนะเขาเรียกว่าเป็นคนถามฟัตวานั่นแหละคนถามนะคนที่นำมาปฏิบัติมันมักจะเกิดฟิตนะห์ มุสตัฟตีก็ไม่มีปัญหามุสตัฟตีถ้าว่าเขาเป็นมุกอลลิดเขาอยู่กับเชคบินบาสเขาอยู่อุซัยมีนก็ไม่มีปัญหาก็เป็นการฟัตวาถามต่อไปแต่ทีนี้ไอ้คนที่อยู่เมืองไทยเนี่ย เขาเรียกมุกอลลิดเนี่ยตัวนี้แหละที่มักจะเกิดฟิตนะห์นะส่วนอาเลมเนี่ยนะ ส่วนอาเลมเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง อีกอาเลมเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นมหาชนชาวสลัฟซอฮาบะห์ยุคต้นเตือนเอาไว้อย่างนี้ท่านพี่น้อง ฟังให้ดีนะท่านอุมัรบินคอตตอบ รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุได้กล่าวว่าตะฟักกะฮูกับละอันตุซาวดู ตะฟักกะฮู กับละอันตุซาวดู พวกท่านทั้งหลาย จงเข้าใจ จงร่ำเรียนก่อนให้ศึกษาเข้าใจถึงประเด็นปัญหาต่างๆของศาสนาถึงดาลีล ถึงอันไหนเป็นดาลีลอันไหนไม่ใช่ดาลีลดออีฟซอเฮีย นะอะห์กามต่างๆให้ตะฟักกุฮ์ก่อน ให้เรียนฟิกก่อน เขาใช้เรียนฟัตวา ให้เรียนฟิกก่อนกับละอันตุซาวดูอันนี้ซอฮาบะห์ของนบีนะพี่น้องก่อนที่พวกท่านทั้งหลายจะบันทึกและจดจำต้องเข้าใจก่อนต้องเรียนรู้ก่อนก่อนที่จะเอาไปจดและจะเอาไปจำและจะเอาไปเผยแพร่ แต่หายนะวิบัติที่มันกำลังเกิดขึ้นสังคมตอนเนี้ย นะ มันเอาคนที่ไม่ได้เรียนตะลักกีกับบรรดาอุลามะ และใช้ตะกะปั้มเอาฟัตวาเขามา แล้วก็เหยียบผู้รู้ในเมืองไทยแล้วก็เล่นตะกะว่ายกผู้รู้เมืองนอก มันเป็นอย่างนี้ท่านพี่น้องฉะนั้นแล้วมหาชนชาวสลัฟซอฮาบะห์เนี่ยท่านพี่น้อง เขาจึงเตือนเกี่ยวกับเรื่องนี้